สวัสดีครับ ผมภัทรวุฒิ วัฒนศัพท์ ในฐานะประธานคณะอนุกรรมการด้านศัลยศาสตร์ ศีรษะและคอราชวิทยาลัยโสตศอนาสิกแพทย์แห่งประเทศไทย วันนี้จะมานำเสนอข้อมูลประกอบการประชาพิจารณ์ หลักสูตรวุฒิบัตรศัลยศาสตร์มะเร็งศีรษะและคอ ซึ่งเนื้อหาของ Concept Paper นี้ก็จัดทำโดยคณะอนุกรรมการด้านศัลยศาสตร์ศีรษะและคอ ราชวิทยาลัยโสตศอนาสิกแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็มีคณะกรรมการแล้วก็ที่ปรึกษาดังรายนามที่ได้เห็น ท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดเอกสาร Concept Paper นะครับจากการสแกน คิว อาร์ Code นะครับเพื่อที่จะศึกษาข้อมูลในรายละเอียดได้ต่อไปครับ ครับเมื่อเราดูสถิติอุบัติการณ์โรคมะเร็งในประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับโดยทั่วไปเราก็จะมองไม่เห็นว่ามะเร็งศีรษะและคอนั้นอยู่ตรงไหนนะครับเนื่องจากเป็นการรวมมะเร็งหลายๆชนิดนะครับที่อยู่บริเวณทางเดินหายใจและทางเดินอาหารส่วนบนนะครับ แต่ถ้าได้นำเอาสถิติของมะเร็งแต่ละตำแหน่งเนี่ยมารวมกันจัดกลุ่มเป็น Head and Neck Cancer เนี่ยนะครับก็จะพบว่าสถิติทั้งในผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยอยู่ในอุบัติการณ์ที่สูงติดอันดับ Top ไฟว์ นะครับหรือ ห้า อันดับแรกของมะเร็งที่พบบ่อยในประเทศไทย ครับและในภาพที่เห็นก็คือการกระจายของสัดส่วนประชากรในแต่ละภาคของประเทศไทยนะครับซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับการกระจายของหัตถการการทำผ่าตัดมะเร็งศีรษะและคอเนี่ยจะพบว่าส่วนใหญ่แล้วเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังกระจุกตัวอยู่ที่ภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครนะครับทั้งที่การกระจายของจำนวนประชากรเนี่ยถึงหนึ่งในสามเนี่ยอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับนั่นก็แสดงว่าการกระจายของผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานด้านการผ่าตัดมะเร็งศีรษะและคอนั้นเนี่ยยังมีไม่เพียงพอนะครับโดยเฉพาะในโรงพยาบาลศูนย์ในจังหวัดต่างๆนะครับและปัญหาสถานการณ์มะเร็งศีรษะและคอในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีตั้งแต่ภาระงานที่มากนะครับจากอุบัติการณ์ที่สูง แล้วก็มีจำนวนผู้เชี่ยวชาญที่ทำด้านนี้น้อยนะครับจากการสำรวจเนี่ยก็พบว่าผู้ที่มีคุณวุฒิทางด้านนี้เนี่ยนะครับมีประมาณไม่ถึงหนึ่งร้อยคนนะครับการผ่าตัดก็ทำได้ยากขึ้นนะครับเนื่องจากมีการใช้ organ preservation นะครับผู้ป่วยที่ได้รับการฉายแสงให้เคมีบำบัดมาก่อนก็ต้องอาศัยการผ่าตัด salvage surgery ที่ต้องใช้เทคนิคขั้นสูงแล้วก็มีการ reconstruction ขั้นสูงมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันองค์ความรู้ก็มีความก้าวหน้าลงลึกนอกจากความรู้ทางคลินิกนะการผ่าตัดนะครับยังมีเรื่องของ molecular technology ต่างๆรวมทั้งเรื่องของ holistic care นะครับและในขณะเดียวกันมาตรฐานคุณวุฒิที่จำเป็นในการทำงานด้านนี้จะเห็นว่าแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านมะเร็งในสาขาต่างๆเนี่ยก็ล้วนเป็นหลักสูตรวุฒิบัตรด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ แผนภูมินี้จะแสดงความสัมพันธ์นะครับในแกน Y ก็คือสัดส่วนของ mortality ต่อ incidence ratio ซึ่งถ้าสูงแสดงว่ามีคนไข้ head neck cancer ที่เสียชีวิตเยอะนะครับแล้วก็แกนนอนก็คือสัดส่วนของจำนวนผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดมะเร็งนะครับก็จะเห็นว่าในกลุ่มประเทศที่มีสัดส่วนแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดมะเร็งสูงเนี่ยนะครับก็จะมีสัดส่วนการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งศีรษะและคอเนี่ยน้อยลงตามลำดับ ซึ่งแนวทางการดำเนินงานที่จะช่วยพัฒนางานด้านมะเร็งศีรษะและคอนะครับ ประกอบด้วยอันที่หนึ่งก็คือการเปิดหลักสูตรวุฒิบัตรอนุสาขาศัลยศาสตร์มะเร็งศีรษะและคอ เพื่อเร่งพัฒนาแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้ให้มากขึ้นนะครับ ขณะเดียวกันก็ควรจะมีการผลักดันให้มีกรอบตำแหน่งอนุสาขาศัลยแพทย์มะเร็งศีรษะและคอนะครับ แล้วก็ในโรงพยาบาลแต่ละแห่งเนี่ยก็ต้องสร้างทีมสหสาขาวิชาชีพด้านมะเร็ง ลักษณะของ Multidisciplinary Team Approach นะครับ แล้วก็ในพื้นที่แต่ละเขตเนี่ยก็ควรจะมีการส่งเสริมความเข้มแข็งของเครือข่ายแพทย์หูคอจมูกในเขตสุขภาพ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทางราชวิทยาลัยโสตศอนาสิกแห่งประเทศไทยก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ วัตถุประสงค์ของหลักสูตรนี้ก็จะเป็นการผลิตแพทย์ที่มีความรู้เฉพาะทางเกี่ยวกับโรคมะเร็งศีรษะและคอ และมีความสามารถในการผ่าตัดมะเร็งศีรษะและคอที่ยากและซับซ้อน หลักสูตรนี้ก็จะเป็นหลักสูตรที่จัดทำขึ้นมาแทนหลักสูตรเพื่อประกาศนียบัตรในวิชาชีพเวชกรรมด้านศัลยศาสตร์ศีรษะและคอ ซึ่งหลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรต่อยอดจากหลักสูตรวุฒิบัตรโสตศอนาสิกวิทยานะครับ ซึ่งในหลักสูตรนั้นเนี่ยก็จะมีเนื้อหาที่ครอบคลุมการดูแลผู้ป่วยมะเร็งศีรษะและคอ และก็การผ่าตัดในเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับ ในหลักสูตรนี้ก็จะเป็นหลักสูตร สอง ปี ที่จะต่อยอดองค์ความรู้ที่เป็น Advanced Knowledge ทั้งเรื่องของ Molecular Carcinogenesis Epidemiology แล้วก็ Clinical Applications นะครับ การประเมินการวินิจฉัยคนไข้ ทั้งทักษะการนำ Biomarkers ต่างๆ แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ มาใช้ในการประเมิน แล้วก็เรื่องของการผ่าตัดนะครับ ที่จะเป็นเทคนิคขั้นสูงนะครับ ที่รวมถึง Conservation Surgery